กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมในช่อง Nobikim นะครับและวันนี้นะครับทุกคนคิมจะมาใช้ชีวิตในป่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะด้วยของสีแดงในกระเป๋านะคือผมเนี่ยได้ไปเตรียมเสบียงสีแดงมาแล้วทุกคนนี่ทั้งหมดก็คืออยู่ในกระเป๋าผมแล้วนี่แต่ยังไม่บอกนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็วันนี้นะครับทุกคนอาจจะเอ๊ะมาคนเดียวหรือเปล่าไม่นะวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมมากับแขกรับเชิญสุดพิเศษต้องบอกทุกคนเลยนะครับว่าถ้าไม่มีคนเนี้ยผมอาจจะไม่รอดออกจากป่านี้ก็ได้ฉะนั้นมันต้องมีครับใช่มาพร้อมที่จะดูหรือยังว่าคนที่อยู่หลังกล้องผมเนี่ยคือใคร ก็ไม่มีนี่หว่า <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นมาหน้าตาผู้แข่งขันผมนี่ครับ
ครับ ผมสิบจัตวาธนกิจยุนรถชื่อเล่นชื่อบอมหรือหมูบอมรายงานตัวครับ
ครับผมวันนี้คุณพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วใช่ไหมอ่ะอันนี้นำตัวดีๆอันนี้พี่บอมนะฮะนี
ครับไม่เจอกั่นนานเลย
พี่บอมกลับมาแล้วนะเพิ่งไปจากทหารมาเป็นไงบ้างครับผมสามเดือนแรก
ก็หนักหน่อยครับ พอกลับมาก็สบายแล้ว
ก็วันนี้นะครับพี่บอมนะฮะก็จะพาผมเนี่ยเอาชีวิตรอดในป่าด้วยของสีแดงได้ไหมของสีแดง
ได้ได้ได้
ชิวๆใช่ไหม
ชิวๆ
ชิวๆใช่ไหมโอเคเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราจะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่านะครับทุกคน ป่าจริงนะทุกคนนี่โอ้โหแบบติดป่าแบบติดป่าเลยนี่มีแม่น้ำด้วยเป็นไงเนี่ยด้านหน้าผมเนี่ยมันเป็นน้ำ
มันจะเอาชีวิตรอดสบาย
น่าจะมีปลานะพี่บอม ผมว่าพี่เป็นทหารน่ะน่าจะมีวิชาการจับปลา
แน่นอนมีแน่นอน
แล้วจับได้ไหมอย่างเงี้ย
อืมก็น่าได้นะแต่มันก็ยากอยู่นะ
<laughs> แต่ที่ผมรู้มานะป่าที่ผมอยู่เนี่ยตัวเงินตัวทองเนี่ยเยอะมาก นี่ครับ พี่บอมถ้าให้นอนนี้หนึ่งคืนนอนไหมครับ
ได้ได้นอนได้นะมีแม่น้ำมีอะไรก็สะดวกนอนได้
กล้านอนเหรอ
ได้ใช่
แม่น้ำนี้พี่จะกินยังไงวะพี่
เรามันมีวิธีอยู่มันมีกองกองได้
อ๋อคือเรากองได้อืมอันนี้อันนี้กองได้ปะเนี่ย
โอ
อัน้นี้กองได้ปะ
เซนเซอร์
<laughs> กองได้ไหม ใครเอามากินตรงนี้วะเนี่ยโอ้โห โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเสบียงที่เราเตรียมมาในวันนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างถ้ามันขาดเหลืออะไรเดี๋ยวก็หาในป่านะพี่บอมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าของสีแดงที่ผมเตรียมมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับเราจะต้องต้อนรับสมาชิกก่อนนะครับนี่ของสีแดงต้อนรับการกลับมาของพี่บอมซูก้านะครับผม แต่
ครับ
มานี่ครับของสีแดงที่ผมเตรียมมา ขนม อ่าของสีแดงเราก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแต่มีอีกอย่างหนึ่งนะที่เป็นสีแดง
ผูกรักมัดตึง
นี
นี่ <laughs>
่ โอ้โห
สลาม
เสื้อ Nobikim ครับทุกคนนี่ใครยังไม่มีต้องมีแล้วนะทุกคนใครสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางตรงนี้นะเดี๋ยวผมขึ้นไว้ตรงนี้นะทุกคนนี่สีแดงสวยมากครับน้องๆไปเดี๋ยวเราไปเอาชีวิตรอดในป่าดีกว่าตรงนี้เราน่าจะอยู่นี่นานและยุงแม่งเยอะชิบหายเลยเก็บของก่อน เฮ้ยพี่ต้องคล้องมาตลอดการเดินทาง
ประคองไปหน่อยนะ
เออพี่จะมาเก็บไม่ได้พี่ต้องคล้องมาตลอดการเดินทาง ไปครับทุกคน let's go โอ้ทุกคนดูครับทางเข้า <laughs> ทางเข้าระวังลื่นนะครับ โอ้
เพราะอันนี้ก็เป็นแม่น้ำอีกอันหนึ่ง
นี่โอ้ดูดิบ่อมีบ่อเต็มเลยหืมนี่มันบ่ออะไรวะเนี่ย ไม้ไผ่เนี้ยน่าจะมีงูอะ
สามารถขวาเลย
จับมาขั่วเลยเหรอแกก็โหดโพดปะเดี๋ยวเราเดินไปด้านหน้าต่อดีกว่าครับไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ที่เดินมายังไม่เจอเลยนะเจอแค่บ่อน้ำเลยที่รู้ๆคือที่ที่ผมอยู่ตอนนี้คือบ่อน้ำเยอะมาก เฮ้ยพี่ บ้านใครวะ
บ้านนี้เปล่าแบบก็เรียกว่าอะไร
เนี่ย
เราต้องลาดตระเวนหาข่าวเนี่ย
ไม่บ้านใครไม่มาอยู่ในป่าวะฮะ
ไปไปเลยไหมไปไปลาดตระเวนดู
จะลาดตระเวนลาดตระเวนในป่าคนดูคิดว่าคนดูอยากไปกับพี่ไหม
ใช่ ต้อง เฮ้ยอยากสิเดี๋ยวจะเป็นการฝึกด้วยเป็นการพรางตัวด้วย
เป็นการพรางตัวด้วยหูแต่บ้านน่าจะเก่ามากเลยนะพี่ไปไปไปนั้นเราเข้าไปดูกันปะล่ะ <laughs> พี่เดินนำดินะเดินนำเลยครับเดินนำเลยครับคุณทหารอ๋อคือต้องมีใบไม้เอาไว้พรางตัวด้วยใช่ปะไหนลองพรางดิพรางบังบังหน้าดิ
พรางตัวก่อน ใช่ธรรมชาติ
ปึ๊บอุ๊ย
นี่เขามองไม่เห็นแล้ว
เอ้ยมองไม่เห็นเลย
ใช่
พี่บอมอยู่ไหนวะ <laughs> เดินไม่ดีนี่ตกได้เลยเนี่ยด้านหน้ามีบ่ออย่างพี่บอมดูดิ อุ้ย ด้านหน้ามีบ่อด้วย น่าจะมีปลาเนี่ย เอ้ยนี่มันซากอะไรวะพี่ ทุกคนเข้าไปจริงเหรอ คือทุกคนคือตอนนี้ผมบังเอิญมาเจอบ้านบ้านร้างนะคิดว่าร้างไหม
ล้างล้าง
ร้างแหละเนาะไม่มีใคร
รอย รอยเท้านี่เลือนลางมากไม่เห็นเลย
โอ้ย เราจะขึ้นไปเลยเหรอ
อยากเข้าดูข้างในมันจะไปดูสำรวจข้างใน
<laughs> พี่จะเข้าไปจริงเหรอ
ใช่
พี่ผม บ้านใครเราไม่รู้นะเนี่ย
เรามาลาดตระเวนดูคงไม่ใช่บ้านใครหรอกอยู่ในป่าอย่างนี้
โอ้โหทุกคนแล้วรอบข้างผมเป็นป่าหมดเลยแล้วเดินมาเจอบ้าน
เขาสำรวจอะไรนะ
เฮ้ยหูยหูยเฮีย เฮ้ยจิงจกจิงจก
ไปไปมามา
<laughs> ปลอดภัยปลอดภัย โหคนน่ากลัวนี่ก็ทรงคือจังวะ
นี่ปลอดภัย มีอะไรเลยโล่งโจ้ง นี่ก็สามารถที่อยู่อาศัยได้นะ
พี่จะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เหรอ
อยู่นี่เป็นฐานได้เลย
เป็นฐานได้เลย
ใช่
ทุกคนว่าไงครับมาเป็นฐานได้ไหมเนี่ยเป็นฐานทัพได้ไหม ดูวิวหน้าบ้านสรุปคลิปนี้กูจะมาน่ากลัวหรือว่าอะไรเนี่ยดูครับบรรยากาศหน้าบ้านมันเป็น feel แบบ feel บ้านโบราณป่ะพี่ ไม่ปิดประตูให้เขาหน่อยเหรอพี่
โอ้
<laughs> พี่ไม่ปิดประตูให้เขาหน่อยเหรอ เออ ดูจากประตูก็รู้แล้วทุกคนว่าเก่าแค่ไหน เฮ้ย
ข้างล่างอย่างนี้
มีข้างล่างด้วยเหรอมีข้างล่างด้วยเหรอแป๊บนึงแป๊บนึงพี่อย่าเพิ่งเข้าไป
เจ๋งว่ะ
เจ๋งเฉย
มันหาใต้ดินใต้ดินแน่ๆ
พี่จะเข้าไปเหรอ พี่รู้ป่ะเนี่ยมันคืออะไร
ที่เผาศพเปล่า
ฮะ
ที่เผาศพเปล่า
พี่บอม พี่จะเข้าไปจริงเหรอ ด้านในโคตรหลอน เหมือนร้านอาหารปะ
ร้านอาหาร
เนี่ยเคาน์เตอร์
ร้านอาหารใต้ดินเหรอ
เออเนี่ยเคาน์เตอร์
เขาเปิดได้หรูหรามากเลยนะเปิดใต้ดิน หรือว่าจะใช่วะอันนี้ก็ได้เป็นห้องน้ำเลย
เฮียไม่กล้าเข้าอายออกแล้ว <laughs> ทิ้งไอ้บอมไว้ <laughs> ทิ้งไอ้บอมไว้ในบ้าน เป็นไงครับ
มีอะไรเป็นแค่ห้องใต้ดินใต้ดินธรรมดาคือที่ผิงไป เป็นปล่อง
ประหลาดมาก มันแปลกมาก ด้านหลังมีอะไรปะ เออ ใครใครที่รู้นะครับว่าสถานที่ถ้ากับบ้านทรงประมาณเนี้ยมันเป็นบ้านเขาทำอะไร อุ้ยอุ้ยผมทำมันเคลื่อน
ปล่องเลย
ฮะ
มีปล่อง
ใช่เหรอ
ทุกอย่างอยู่แล้ว
ร้านอาหาร ผมว่าร้านอาหารเนี่ย
ปล่องขึ้นไปมันหา
ดูบรรยากาศดิ ทุกคนตอนนี้ผมเริ่มหิวแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราเอาเสบียงที่เราอยู่ในกระเป๋าสีแดงเรามากินกันเลยดีกว่า กินที่ไหนดี กินตรงนี้เหรอวะ มาครับ กินก่อนตอนนี้ เอางี้ดีกว่าครับทุกคน ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับ มีคนกดไลค์ถึงห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวผมน่าจะมาอยู่ที่นี่ตอนกลางคืนนะครับทุกคน เออ กล้าไหมพี่บอมมากับผมไหม
ได้ได้ถ้ามาลาดตระเวน
ได้โอเคถ้าพี่บอมมาด้วยผมก็อุ่นใจ ถ้าเกิดว่ามาคนเดียวก็คือ
หนาวใจ
หนาวใจ หนาวใจจริงๆ อย่าลืมนะทุกคน อืม ขนมแซ่บ
อืมอร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย
อืม ใช่ไหม
น่าจะหิวข้าวแล้วแหละ
โอ้โห feel หน้าต่างหลอนมากอะ
อืม
ดูดิ ยังกับเป็นคุกอะแล้วแบบ ถ้าทุกคนฟังดีๆนะ ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่า ตรงข้ามบ้านหลังเนี่ยมันจะเป็นวัดครับทุกคน
งานศพ งานศพ
เฮีย
บรรยากาศอย่างได้
แล้วงานศพด้วยไง ผมว่าเรารีบออกจากที่นี่ดีกว่าวะ
หากินข้าวดีกว่าหิวแล้ว
อืม ใช่ ผมว่าเราออกจากที่นี่ดีกว่าครับ ไป ลาก่อนครับ บ้านร้าง เดี๋ยวครบห้าร้อยไลค์ เดี๋ยวผมมาใหม่
เป็นดูนั่งเล่น
ใต้ล่างมีอะไรครับ
เป็นโถงโล่งๆ
อุ้ยมีชื่อคนด้วยเหรอพี่ มีชื่อคนด้วย
อืม
ขออนุญาตถ่ายนะครับ เดี๋ยวเบอร์ให้ครับ ไป โอ้โห
วันนี้จะเดินเข้าป่า
ฉันเจอนกตัวหนึ่ง มันถามฉันว่าจะไปไหน นี่ให้ดูถึงความเก่าแก่ของบ้านหลังนี้นะครับ ขวดสกอตไบรท์ครับ
ระเบิดหรือเปล่าระเบิด
<laughs> ระเบิด คืออย่างนี้อาจจะเป็นระเบิดได้ฮะ
ใช่ มันมีแก๊สอ่ะ
<laughs> ดูขวดสกอตไบรท์ครับ แบบ สื่อให้เห็นถึงความแบบเก่าแก่นะครับทุกคนกับบ้านหลังนี้แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเอาชักโครกไว้นอกบ้านนะครับแล้วทำไมประตูถึงอยู่ตรงนั้น อ้าวมีประตูด้วยเหรอตรงนั้นอะ
ใช่
ไม่เห็นเลยไม่ได้สังเกตเลยเมื่อกี้
เออเคียมเคียมพี่เจอแตงโมอ่ะ
ฮะ ฮะ
แตงโมแตงโม
แตงโมเหรอ
ใช่
มีแตงโมในป่าด้วยเหรอวะ
แตงโม
ไหน
แตงโม
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยพี่แต่ว่ามันเป็นของสีเขียวอะดิเฮ้ยแต่ข้างในเป็นสีแดง
อืมใช่สีแดงกินได้
ปอกยังไง พี่จะปอกยังไง
มันมีวิธีอยู่
ก็คือเอาหัว <laughs> เอาหัวเอาหัวมงใส่เลยอะ
เดี๋ยวเราไปหาอะไรหันเอาถ้าหาไม่ได้เราก็จำละ
เออแต่ว่าตอนนี้ผมว่าพี่ควรจะหาที่พักก่อน
เออว่ะลืมเลยว่ะหาที่พักกันทั้งนั้น
เราจะไปสร้างที่พักตรงไหนดีไปริมน้ำตรงนู้นดีกว่าไหม
ตรงตรงเดิม
เดี๋ยวเราไปอยู่ตรงจุดแรกที่เราเข้ามาในป่าดีกว่าครับทุกคนถ้าเกิดว่าเราเข้ามาในป่าเลยตรงเนี้ยอ่ะหนึ่งเลย
มันจะลึกเกินไป
อันตรายด้วยเพราะว่างูสัตว์ที่แบบว่ามีพิษนะครับแล้วก็พวกอะไรหลายๆอย่างทุกคนสิ่งลี้ลับกูก็กลัวเหมือนกัน <laughs> กลัวมากกลัวมากหลังเนี้ยผมช็อตมากเลยเดินมาเจอบ้านหลังนี้เฉยเลยเอองงนั่นแหละครับเดี๋ยวเราเอาแตงโมกลับไปที่ทางเข้าเรานะครับแล้วก็ไปสร้างที่พักชั่วคราวกันนะครับเพราะว่าน่าจะสร้างที่พักแบบถ้าจะไปพักบ้านหลังนู้นนะ
มันยังไม่ค่อยนี้เท่าไหร่มันต้องมาดูนานๆก่อน
ห้าร้อยไลค์เดี๋ยวมาเลยไปพี่เรากลับที่พักดีกว่าเอาแตงโมใส่กระเป๋าเราไว้ก่อน
แบ็คแพ็ค
เอาแตงโมใส่กระเป๋าเราไว้ก่อน
เออ
เรียบร้อยกลายเป็นกระเป๋ากูหนักขึ้นมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยพี่เราหาของแถวนี้ไปทำบ้านไหม
ไอ้ตาล
เอาเอากี่อันดีพี่อันนี้ได้ไหม
ได้ได้ได้ก็ได้
อ่ะ
ไม่ทำช่วยหา
กูกลัว
ถ้าถ้าถ้ามีเราก็จับคุณเลย
กูกลัวมันมีงูอ่ะงูตัวเล็กงูอะไรเงี้ยเพราะเมื่อวานผมเมื่อวานก่อนเจองูฮะไม่ใช่ที่นี่นะ โอ้โห ทั้งเถาวัลย์ทั้งอะไรเต็มไปหมด ไอ้ โอ้โหพังหมดแล้วหลังคามันก็ไปยังไงมันไม่รอกูเลย เออ ฮะ เออ โอเค ออกมาจากป่าแล้วทุกคนตอนนี้ อ่ะ อ่าพี่จะสร้างตรงนี้ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราวางแผนก่อนว่าจะทำอะไรยังไงซึ่งตอนเนี้ยมันมีสองอันแล้วก็กิ่งไม้รอบๆข้างเนี่ยเราสามารถใช้ทำที่พักชั่วคราวได้นะหรือจะขึ้นมาบนนี้ป่ะพี่ ฮะ อุ้ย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 จมจม อุ้ย บ่อนี้น่ามีปลาไหลเนี่ย หา <laughs> ปลาไหลอีกไหม
น่าจะใช่
น่าจะน่ามีนะ น่ามีปลาไหลนะครับเนี่ยบ่อเนี้ย โอเคครับมาเดี๋ยวเราสร้างที่พักกันก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราได้สร้างที่พักชั่วคราวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนนี่ ง่ายๆเลยเดี๋ยวดูดิรีวิวที่พักชั่วคราวนี่ครับใบตาลสองอันเราก็อยู่ใต้นี้แต่ตามจริงนะทุกคนถ้าเกิดว่าเราไปเข้าป่าจริงๆเนี่ยเราจะต้องอยู่บนที่สูงถูกต้องไหมนั่นแหละงูต่อไปพี่ อยากกินแตงโมอ่ะปอกยังไงอะ
มีวิธีอยู่
<laughs> ถ้ามีวิธีพี่จัดเลยอืมแตงโมของเราอยู่ที่ไหน อยู่นี่ไง ผมว่าหาไม้หรือว่าตรงไหนที่มันแหลมๆเสียบแม่งเลยไหม แล้วมีดเราก็ไม่ได้พกมาไง
อันนี้คมที่เราถือมาสบาย ใช้ประโยชน์ได้
จะต่อไงวะเนี่ย เออ เออ ไอ้เหี้ยใช้ด้ามเป็นมีด
ว่าผู้อ่ะ
มันเข้าให้ไหมเนี่ย
มันก็เข้าอยู่นะเพราะนี่นี่นี่
เย็ด
นี่นี่นี่
ปอกมะม่วงไอ้ไม่ใช่
เอาละ
เข้าเฉยอ่ะ
แต่แต่แม่งมันปอกระบาดแล้วจะระบาดเกิน
ทีนี้ก็งัดเลยเอามืองัดเลย
งัดเลยอ่ะ
เออเอามือแงะเลยได้ปะวะ แงะแงะ เอา พี่ ถ้าพี่แกะแค่นี้ผมจะกินยังไง
นี่ไง กินเปลือกเนี่ย
หวานหรือเปล่าว่าแตงโมยังไม่ได้ชิม
เราเอาช้อนเราหาช้อนมาขูดกินไหมล่ะช้อนอันนี้น่าน่าน่าจะมีนะช้อนพลาสติก
สกปรกว่ะพี่
แล้วล้างเอา
โคตรหวาน
เออ
มันจะไม่ได้แดกว่ะ <laughs> นี่คือวิชาที่หายสาบสูญไปนานซึ่งผมไม่อยากจะโชว์ที่ไหนอะนะ <laughs> มาดูซิว่าแตงโมหรือว่ามือจะแตก <laughs> หนึ่ง สอง อ้า แต่ว่า โหพี่บอม
น่ากินมาก
นี่วิธีปอกแตงโมได้แล้วครับแตงโมของเรา ลองดูหวานไหม
อืมหวานว่ะ
อร่อยใช่ไหม
เดี๋ยวไม่ไปปลูกด้วยเลยใส่กระเบียน
เอาปลูกตรงนี้นะแล้วก็เป็นเป็นบ้านเราว่างั้น
บ้านแตงโม
บ้านแตงโม
แม่กูนึกถึงพี่เต้เลย แตงโมฮะ
<laughs> ไอ้ที่พักเราแม่งกันฝนได้ป่าวะเนี่ย ใครมาวะพี่
น้อยที่ไหน
อ้าวมิสเตอร์หยองมาจากไหนครับเนี่ย
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กินแตงโมครับกินเปล่า
แตงโมเนี่ย เดี๋ยวเลยเม็ดไม่ให้
ไหนทางเข้าทางไหนอ่ะ
ทางเข้าบ้านนี่ทางเข้าอยู่นี่ทางเข้าอยู่นี่
ผมตามกลิ่นมาดิ
ยีด
โหตามกลิ่นคนทิ้งมาเหรอ
ผมตามกลิ่นแตงโมมา
อ๋อโอ
โอ้โห
ก็ว่าอยู่
แล้วมามาคนเดียวอ่ะ
อืมมาคนเดียว
อืม
ล้อเล่นล้อเล่นนี่ครับมาปีเตอร์
โอ้ยปีเตอร์มาเซอร์ไพรส์
ปีเตอร์เดนแมนโอ้ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ยตอนนี้มันเรามีสมาชิกมาเพิ่มครับทุกคนมาจากไหนไม่รู้
ไหนเอามาซิปซิปหน่อย
อ่ะซิป อื
อืมหวานเจี๊ยบ
อ เป็นไงที่พักพอได้ไหมครับที่พักอ่าของผม
อยากได้บ้านไหมมาเป็นบ้าน
มันก็ดูดีนะแต่ เสียงงูอนาคอนด้าหรือป่ะเลื้อยขึ้นมาเนี่ยมีทางเลื้อยขึ้นมาให้ด้วย
ดูก่อนว่าในกระเป๋าเรามีอะไรบ้างครับผมว่าพี่ไปใส่เสื้อตัวนี้ดีกว่าป่ะนี่เสื้อ Nobikim ด้านหลังอันนี้สีม่วงนะครับทุกคนเนี่ยตัวที่ผมใส่อยู่นะสีม่วงอ่ะอันนี้ของพี่บอมนะไหนพี่บอมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับ
ครับ
อ่ะมาแล้ว
ซาดา
อืมอย่าลืมนะครับใครอยากได้เสื้อ Nobikim เหลือไม่เยอะแล้วทุกคนรีบไปตำอืม
เป็นบุญมากเลยมีแตงโมในป่า ถ้าไม่มีนี่คงไม่รู้จะกินอะไรแล้ว
ไม่มีนี่รอดไหมไม่รอด
กว่าจะหาปลาได้อีก
อืม โอเคครับทุกคนก็ นี่ ไม่ย้ายไปไหนละอยู่นี่แหละไม่เกี่ยวแล้ว เออ
เดี๋ยวจะไปดูที่ที่อื่นต่อด้วย
อืมเดี๋ยวว่าจะเดินไปดูตรงนู้นนะทุกคนเหมือนผมสังเกตว่ามันจะมีทางทางเดินตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวลองเดินไปดูว่าเราจะเจออะไรแปลกๆหรือเปล่านะครับซึ่งเราเดินฝั่งเมื่อกี้เราเดินไปฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้คือมีบ้านเนี่ยถ้ามองเห็นตรงนี้จะมองเห็นหน้าต่างบ้านเลยทุกคนเนี่ยถ้ามองตรงนี้ไม่รู้ในกล้องมองเห็นหรือเปล่านะ อิ่มไหมครับ
อิ่มครับอิ่ม
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้กลับมาอยู่ในโลกมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง
รู้สึกรู้สึกดีครับรู้สึกผ่อนคลายดีครับเพราะว่ามันไม่ต้องกฎระเบียบเยอะครับ
ไม่มีอะไรกดดันใช่ไหมครับ
ใช่
อืม แล้วฝากถึงน้องๆที่กำลังจะไปจับหน่อยอย่างเช่นกูเนี่ย <laughs>
ก็ก็ถ้าเกิดว่าวุฒิไม่ถึงม หกถ้าสมัครก็ปีนึงแต่ถ้าโดนจับได้ใบแดงก็สองปีเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแล้วก็จับดีกว่าครับเพราะว่าใบแดงมันมันมีเยอะกว่ากว่าใบดำถ้าเกิดได้ใบแดงก็ซวยครับ
อืม โอกาสที่จะติดมันก็มีน้อยนะมันไม่ใช่แบบว่าโอกาสติดเยอะนะไม่ใช่นะโอกาสติดน้อยมากนะครับทุกคนไปะ เราเอาไว้กิน วันอื่นบ้าง กินวันนี้เดี๋ยวหมดโอเคเดี๋ยวที่พักเราจะไว้ตรงนี้นะกระเป๋าเราก็จะไว้ตรงนี้นะครับเราจะไม่เอาอะไรไปเดี๋ยวรอบนี้เราจะเดินสำรวจรอบๆป่านะครับตรงทางใหม่นะครับทุกคนไปะ พี่บอมเดินนำเลย หุยพี่เราเจอบ้านว่ะนี่ไง ผมว่าอันนี้เอาไปทำเป็นหลังคาบ้านได้นะ พี่บอมคิดว่าไง
ใช่เลยนี่แหละทำได้แน่นอน
ทำบ้านได้แน่นอนแต่หูอะไรวะน่ะจอมปลวกเหรอเฮ้ยมันเหมือนเป็นบ่อเลยว่ะพี่ใช่ปะ
เป็นเหมือนเขาทำถ่านไว้
เออเออที่เผาถ่าน
เป็นเผาถ่านเก่า
ที่ไอ้ตัว <laughs> เป็นบ่ออะไรกูก็จะรีลับไปหมดเลยอะ เราเข้ามาในป่าข้างในนี้นะสำรวจโซนนี้แล้วกัน โหเป็นป่าแบบป่าทั้งหมดเลยทุกคนเฮ้ยเจอบ่อแล้วพี่บอม เจอบ่อด้วย มีนกด้วยครับ เฮ้ยไอ้เหี้ย ทุกคนเห็นปะ พี่บอมเห็นปะ
ตัวมัน
ไม่รู้ในกล้องเห็นปะ ซูมให้ดู
โอ้อันนี้บุ้มบุ้ม
นั่นมันอยู่บนบกอ่ะ นั่นอ่ะ อยู่ข้างบน บนบกเห็นปะ น่ะคานไปแล้ว
อ๋อเห็นอะไรแล้วโอ้ จับมากินไหม
ฮะ
จับมากินไหม
กินคนเดียวอะ <laughs> มันกินได้ที่ไหนล่ะพี่ อ๋อ อ๋อ ไม่
กับดัก
กับดักใครวะ ใครมันทำกับดักเอ้ย แม่งเหมือนเป็นไอ้นี่เลยว่ะ เหมือนมีคนมาปลูกป่ะพี่ เขาปลูกป่ะวะเนี่ยต้นเนี้ย
น่าจะปลูกไว้นานแล้วแหละ ที่ว่ามันขึ้นเองมากกว่า
ก็ว่างั้นแหละ
ต้นอันนี้มันน่าปลูก
เฮ้ยตรงนี้ไปได้หรือเปล่าตรงนี้ มันต้องข้ามไปฝั่งนู้นว่ะพี่เอ้ยมันเป็นแม่น้ำอ้อมเลยนี่หว่ามันเป็นน้ำอ้อมเลยทุกคนเนี่ย พี่ต้องเนี่ยเดินตรงเนี้ยเดินไปอ่ะ
ไม้แข็งอยู่นะ
ฮะ
ไม้แข็งแรงอยู่
ไม้แข็งแรงอยู่ใช่ปะถ้าแข็งก็ลุยเลย ครับตอนนี้ส่งพี่บอมเป็นผู้กล้าคนแรกนะครับ
ต้องจับดินหน่อยมันก็จะดังดัง
ต้องจับดีๆนะ จับดี
ดัง
จับดี
ดัง
จับดีด้วย เฮ้ยพี่
ฮะ
ไม่รอด ไม่รอด
อันใหญ่เลยเนี่ย
อันใหญ่อะไปได้อันใหญ่ได้อยู่แต่มันต้องจับดีๆแข็งมากอันใหญ่อะ
แข็งอยู่กับหมาเห่า ไปได้นะแต่
เฮ้ยพี่ผมว่ามันไม่แข็งว่ะ
แต่แต่มันเปาะแล้ว
อย่าดีกว่าเราจะไม่ข้ามไปฝั่งนู้นละ
ไอ้ฝั่งนู้นน่ะไม่เปาะเลยฝั่งเนี้ยแก่มันเปาะ
ไปพี่เรากลับบ้านกันดีกว่าไหมถือว่ามาเจอบ้านร้างประมาณนี้ผมปิดคลิปเลยแล้วกันนะพี่ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะตอนนี้แบบว่าทำช่อง TikTok ทำอะไรวะฝากช่องทางการติดตามหน่อย
ได้ครับก็ติดตาม TikTok ที่ช่อง My Name Bomb Sugar แล้วก็ทาง YouTube Bomb Sugar ภาษาอังกฤษนะครับ
เออนี่ครับผมขึ้นให้ตรงนี้นะทุกคนไปละเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าลาไปก่อนครับบ๊ายบาย มาน้องมาเหวี่ยงตะขอมาตรงนี้ เหวี่ยงตะขอมาตรงนี้เร็วเร็วใครเร็วใครได้เร็วเหวี่ยงตะขอมาตรงนี้ มามาใครเร็วได้มา เอาพี่บอมถือเอาอันนี้ไกลกว่าดิ เฮ้ยนี่ดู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  สองอันอันนี้ไกลกว่านะเหยื่อแจ็คแป๊บโฮปะเนี่ยไม่ใช่นี่อ่ะ อ่ะน้องเสื้อดึงไปเลย ไป ไปแล้วเสื้อ Nobikim อีกคนนึงเดี๋ยวรอโอกาสหน้านะ
คน คนส่งทางน้ำ
ขนส่งทางน้ำ ไป กลับบ้านดีกว่ากันเรากดไลค์ด้วยนะครับอย่าลืมนะใครที่กดติดตามอยู่คุณจะมีโอกาสลุ้นรับเสื้อ Nobikim ผมไม่รู้ว่าผมจะแจกในวิธีช่องทางไหนก็ตามแต่ว่าผมอยากแจกผมว่าจะแจกแล้วกัน <laughs> ไม่มีอะไรตายตัวแต่ว่ากดติดตามเอาไว้จะดีที่สุดครับขอบคุณครับ